สวัสดีครับก๊อฟครับต้อนรับ Lexus IS 250 นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งในส่วนของจอ Android ครับ ตรงรุ่นเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากครับ โอเคครับอดใจรอครับ สักครู่เดียว จอ Android ตรงรุ่นครับ IS 250 ครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ ควบคุมดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ touch screen นะครับ ลื่นปื้ดเลยครับ ลื่นแรงเร็วครับ จอ Android 2K ครับ
Do you have your child in that bag?
ขนาด 10 นิ้วครับ
I mean, yes, it's a child, but it's not mine.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ แอปพลิเคชันนะครับก็จะมีGoogle Map นะครับ เป็นแผนที่นำทางนะครับ ขนาดใหญ่โตทีเดียวครับ ยังไม่พอนะครับ YouTube ครับ ก็จะมีทุกคอนเทนต์เลยครับ นะครับ ก็จะมีNetflix ด้วยนะครับ เนี่ย Netflix ด้วยโหลดแอปเพิ่มนะครับ Google Play Store นะครับ วิทยุไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ดูทีวีออนไลน์นะครับ 3579อมรินทร์ทีวีครับ ยังไม่พอนะครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดครับ กล้องมองหลังครับ ก็สามารถหักตามวงเลี้ยวได้เลยนะครับ นะฮะ ใช้ชุดปลั๊ก CAN bus ตรงรุ่นนะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับก๊อฟครับ 0634986168 ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ